ระวังนะสายการบินในจีนตอนนี้ให้กระเป๋าขึ้นเครื่อง carry on โคตรน้อยอ่ะให้แค่กระเป๋าถือแบบกระเป๋าเอกสารอ่ะคือเมื่อก่อนเราจะแบบ ยี่สิบ นิ้วเรา carry on ได้นะเออหรือไม่ก็กระเป๋าเป้นะคือให้โคตรน้อยแล้วแบบผมก็เลยไหวตัวทันเว้ยคือไอ้กระเป๋า Pilot ยี่สิบเอ็ด นิ้วอะรอบที่แล้วอะพอเช็คข้อมูลในออนไลน์ปุ๊บไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนไปใช้ ยี่สิบ นิ้วใช่สรุป ยี่สิบ นิ้วก็ไม่ได้เพราะว่าอย่างที่บอกครับมันให้แค่นี้เลยเอาง่ายคือเขาไม่ให้กระเป๋าพวกล้อลากที่มันดูใหญ่ไม่ให้เลยคือต้องยกได้ถือเท่านั้นหรือเป็นกระเป๋าเป้เท่านั้นอะ Spring Airlines ใครจะบินนะครับระวังให้ดีคุณโดนแน่นอนขณะที่เขาให้นะสามสิบคูณยี่สิบคูณสี่สิบ หนึ่งชิ้นเท่านั้นเจ็ดกิโลเท่ากับว่าไอ้ยี่สิบนิ้วอะไรทั้งหลายนี่ไม่ได้แล้วนะคือในไทยอาจจะยังได้แต่ว่าที่จีนไม่ได้แล้วนะครับผมก็เลยทำการนี่ครับทำการสั่งมาใหม่ละกระเป๋าทรง Pilot มันดีมากตรงที่เวลาเราเดินทางบ่อยๆแล้วเราจะเปิดแบบด่วนใช่ไหมได้อันนี้คือของ Tpartner จะมีไซส์ สิบหก นิ้วเพื่อมาแก้ปัญหานี้เลยครับสำหรับใครที่จะ carry on แล้วกลัวว่าบางสายการบินไม่ให้ ยี่สิบ นิ้วเนี่ยเขามี option นี้นะ สิบหก นิ้วก็จะถูกลงมาอีก เหลือแค่ใบ สองพัน กว่าบาทมั้ง สองพัน ต้นๆหรือพันกว่าบาทนั่นแหละจะไม่ได้เดี๋ยวแปะตะกร้าไว้ให้นะครับอันนี้เป็นอลูมิเนียมทั้งใบ ถือได้หิ้วได้แล้วก็มีล้อเลื่อนได้ ลากได้นะครับ สิบหก นิ้วก็จะ safe มากขึ้นสำหรับบางสายการบินที่ไม่ให้ carry on คือผมเป็นคนที่บินแล้วไม่ค่อยชอบโหลดไงแต่แม่งพอมาเจอสายการบินใหม่ๆ Spring Airlines กำลังดังนะช่วงนี้เป็นกลยุทธ์แบบเน้นเก็บตังค์เพิ่มคือค่าตั๋วโคตรถูกแต่เน้นเก็บตังค์เพิ่มก็มีความที่จะขึ้นได้แต่ก็ถ้าเป็น Spring Airlines อ่ะอย่าเลยแต่ถ้าเป็นสายการบินจีนอื่นอ่ะน่าจะได้นะ สิบหก นิ้วนี้มีความเป็นไปได้สูงที่จะเอาขึ้นเครื่องได้ก็ option เหมือนเดิมนะยังมีพวกแบบช่องใส่ของตรงนี้นะครับอ่าไว้ใส่พวกนามบัตรอะไรต่างๆ power bank หยิบอะไรตรงนี้ยังได้อยู่เล็กลงมาหน่อย แต่ว่าเป็น option สำหรับใครที่จะไปจีนนะ